GLE ที่ไมล์น้อยที่สุด สภาพสวยที่สุดกับดีลที่คุ้มค่าที่สุดในตลาด จะคุ้มค่าจะดียังไงไปชมกันเลยครับ ผมพาทุกท่านครับมาพบกับ Mercedes GLE ห้าร้อย E โฟร์ แมติก นะครับ และตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่น Exclusive นะครับ แล้วต้องบอกว่าคันนี้ครับไมล์น้อยที่สุดในตลาด รถคันนี้ครับเป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับ หก ปีครับ รถคันนี้วิ่งมาเพียง เจ็ดหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นนะครับ ตกปีละหมื่นกว่าโลเท่านั้น ต้องบอกว่าสภาพเนี่ยเหมือนรถใหม่ และที่สำคัญครับ รถคันนี้ครับออกศูนย์ Mercedes-Benz Thailand เพราะฉะนั้นครับเรามีประวัติ service ประวัติซ่อมครบ ออปชันนะครับผมเลือกมาพูด ห้า ข้อนะครับ ข้อแรกครับ ด้วยความที่คันนี้เนี่ยเป็น GLE นะครับเขาได้ช่วงล่างแบบ Airmatic นะครับเป็นช่วงล่างถุงลมที่ปรับแข็งอ่อนอัตโนมัติตามโหมดการขับขี่นะครับ ข้อที่สองนะครับรถคันนี้นะครับมาพร้อมกับภายในนะครับหนังในเป็นหนัง Nappa นะครับเป็นสีแทนนะครับ ข้อที่สามนะครับคันนี้ครับมาพร้อมกับนะครับขุมพลังที่เป็น Plug-in Hybrid นะครับสามารถชาร์จ หนึ่ง ครั้งเนี่ยวิ่งด้วยระบบไฟฟ้าได้ถึง สามสิบ กิโลเมตรนะครับ ข้อที่สี่ครับรถคันนี้ครับมาพร้อมกับนะครับ line up ของแต่งที่เป็น Exclusive part ภายนอกนะครับกันชนหน้ากันชนหลังนะครับล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วลาย Exclusive นะครับซึ่งให้ความหรูหรามากๆนะครับลายไม้ที่ตกแต่งภายในรถคันนี้นะครับเป็นลายที่เวลาตัดกับตัวหนังนะที่เป็นสีแทนนะครับมันลงตัวมากๆ คือเพิ่มความ luxury ให้กับรถคันนี้เนี่ยไปอีกระดับหนึ่งเลยครับแล้วถ้าใครกำลังหา GLE อยู่นะครับต้องบอกว่ารถคันนี้ครับออกใหม่นะครับราคา ห้า ล้านกว่าบาท แต่ปัจจุบันนี้ครับคันนี้ครับ TNP Certified นะครับขายเพียงหนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท ถ้าเกิดว่าคุณประหยัดเงินไปเนี่ยประมาณกว่า สี่ ล้านบาทนะครับวันนี้ครับ TNP Certified จัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับถ้าคุณจองรถภายในวันนี้ หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ว่าสนใจนะครับรับไปเลยครับของแถมนะครับฟิล์มโซล่ากาดรอบคันนะครับและยังมีเคลือบแก้วจากแบรนด์ Koch Chemie นะครับเป็นแบรนด์เคลือบแก้วจากเยอรมนีที่ต้องบอกว่าเป็น top class จริงๆนะครับถ้าใครสนใจครับต้องรีบติดต่อ TNP Certified เท่านั้นครับผมว่า rare item ไมล์น้อยที่สุดในตลาด และผมมั่นใจว่าสภาพสวยสุดในประเทศไทยครับ วันนี้ผมอยู่กับ Audi TT Roadster สี่สิบห้า TFSI S Line นะครับชื่อรุ่นยาวนิดหนึ่งเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่สเปคก่อนนะครับ สเปคคันนี้ครับเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี Turbocharge ครับ ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสามสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตรครับ จับคู่กับเกียร์ Steptronic หก speed นะครับ สามารถทำศูนย์ถึงร้อยได้ภายใน ห้าจุดสาม วินาทีครับ และ top speed ครับ ทะลุ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างสบายๆนะครับ และที่สำคัญครับ คันนี้นะครับ ออปชันนะฮะต้องบอกว่า รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น TT Roadster นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรุ่นตัวถังแบบนี้เนี่ยจะหายากมากๆ ในตลาดประเทศไทยผมมั่นใจว่ามีไม่เกิน ห้า คันนะครับ และออปชันของรถคันนี้นะต้องบอกว่าภายนอกนะครับตกแต่งด้วยสี Glacier White Metallic นะครับ ข้อที่สองนะครับรถคันนี้ครับภายในนะครับมาพร้อมกับหนัง Full Nappa Leather นะครับตัดกับหนัง Alcantara นะครับ ข้อที่ สาม ครับรถคันนี้ครับใส่ของแต่งมานะครับล้อแม็กลาย บี บี เอส นะครับ ซี ไอ อาร์ นะขอบ สิบเก้า นิ้ว ข้อที่ สี่ นะครับหลังคาคันนี้เป็นแบบหลังคาผ้าเปิดปิดไฟฟ้านะครับ ข้อที่ ห้า นะครับรถคันนี้นะครับมาพร้อมกับหน้าจอ Virtual Cockpit ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับ ต้องบอกว่ารถคันนี้นะครับนอกจากออปชันดีแล้วรถเป็น rare item แล้วนะครับวันนี้ผมมากับดีลที่ดีที่สุดนะครับออกใหม่ครับรถคันนี้ครับสามล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาทนะครับวันนี้ครับ TNP Certified นะครับขายเพียงสองล้านแปดแสนเก้าหมื่นบาทนะครับประหยัดเงินไปกว่า เจ็ดแสน บาทนะครับพร้อมกับรถคันนี้ครับยังมี warranty จากศูนย์ Audi Thailand เนี่ยถึง ห้า ปีหรือว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับรถคันนี้เลขไมล์เพียง หมื่น กิโลเท่านั้นนะครับต้องบอกว่ารถสภาพแบบนี้สเปคแบบนี้ออปชันแบบนี้นะครับมีคันเดียวเท่านั้น ใครกำลังหา Audi ที ที Roadster อยู่ต้องรีบครับ และมากกว่าดีลที่ดีที่สุดนะครับ วันนี้ผมมีโปรโมชั่นนะครับ ใครจองรถกับ TNP Certify วันนี้นะครับ ผมแถมฟิล์มโซลาร์การ์ดติดรอบคันนะครับกันร้อน พร้อมกับเคลือบแก้วจากแบรนด์ Kochimi ฟรี ๆ ไปเลยรวมมูลค่ากว่า ห้าหมื่น บาทนะครับ ใครสนใจ Audi ที ที Roadster คันนี้ครับ ติดต่อ TNP Certify เท่านั้นครับ